จากที่เรามารอบที่แล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆรู้เจ๊ใฝถูกรางวัลที่สองค่ะ แล้ววันนี้เจ๊ใฝพาเพื่อนๆมาที่ถ้ำนาคาและนี่คือหมู่คณะของเราค่ะอู้มา
เราไม่ค่อยได้
วันนี้เราจะขึ้นถึงทุกคนใช่ไหม
ใช่
ดังๆดิ วันนี้เราต้องขึ้นถึงทุกคนโอ้อุ้ยทำไมเสียงเบาจังวะ ไป
คนเดียว
ใจถึงก็ต้องถึงครับผม
ไอ้สู้ไหมครับ
สู้ๆค่ะ
เออ
ใจเกินร้อยอยู่แล้ว
สู้อยู่แล้วค่ะรางวัลที่หนึ่ง
สู้ครับผม
สู้ไหมครับ จุดแรก
สบาย
เออไฟว่าไง
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
คุณนัตยา
อ่า
เออนี่
สู้ค่ะใจ
เออ
แต่ตอนนี้หอบไปหนึ่ง
เดี๋ยวเบรกได้ เดี๋ยวพักได้ มีจุดพักไปเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ถึงจุดวัดใจ
เพื่อรางวัลที่หนึ่งสู้ค่ะ
เออยังไงครับ คุณจักริดโอเค.